ไอ้สวัสดีเพื่อน <laughs> เฮ้ยสไตร์ประวัติคนขับรถเราโชคโชนนะเว้ยแต่ก่อนเขาเคยเป็นนักซิ่ง
ไอ้หน้าต่างข้างขวาปะเอ้ยหน้าต่างข้างพี่ปะ
เจะ รุดเดี๋ยวกัน เฮ้ย
เดี๋ยว
คนขับรถนายแบบมึงใจเย็น หยุดกัน เดี๋ยวนายแบบกูตกใจนายแบบใจเย็นนะคิวใจเย็น เอาเย็น เดี๋ยว เฮ้ยมึงขับรถดีๆเนี่ยกูอยากกลับบ้าน
เฮ้ยมีคนกำลังปลูกผักขวามือ
ไม่รู้จักทำความเคารพเป็ดเอ้ยในแบบมาเนี่ย
โอ้ย
เคารพหน่อย
เฮ้ยที่บ้านเมียน้อยมึงนะ รถผู้จัดการว่ะ
จบแล้วพี่
ฮะ อย่าชนนะเว้ยจะดวลได้นะรถผู้จัดการก็จะแข่งกันได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องจิตโอ้โหเย็ดรุ่นจบแล้ว ชีวิตกูจบดับอนาถ พี่เก็บตังมาเก็บตังมาประมาณ5 ปีถึงได้รถคันนี้มาเอ้ยดีๆเว้ยสีแพงด้วยทำมาจากออสเตรเลีย ยางนี่ยางพาราจากไทยแท้ว่ะไม่อยากจะพูด
ชน
เห็นไหมสีนี่ออสเตรเลียว่ะส่วนไอ้ของข้างบนเนี่ยพร้อมที่จะย้ายบ้านทันทีว่ะ <laughs> เหล็กไอรอนจาก ดาวอังคารเฮ้ยหวัดดีนายแบบขึ้นรถมาเดี๋ยวป่ะ ดูมึงหันหลังไปดูมันจะเป็นรอยเส้นปะด้วยเห็นไหมเวลาถอยหลังมึงจะได้รู้ระยะได้ฮะซื้อมาผ่านเน็ตไงตอนนั้นเขาจะทุบทิ้งอะกูไปซื้อมา โอ้ยเจ็ดรุ่น ไปหมดแล้วรถกู มีตังอะ คือปกติเนี่ยตังเอาไว้เผาอะเวลาหน้าหนาวไงเอาไว้ผิงไฟ พอหน้าร้อนไอ้เหี้ยไม่มีตังใช้
อย่าดุน
จบแล้ว
แล้วดูนะ ว่าไม่ครับ
แล้วก็ดูดาบนี่ จบแล้ว
ฮะมึงดูด่านมึงจะรอดไหมเอา checkpoint ก่อนแล้วกัน มึงจะไปยังไงเนี่ยอ๋อไปได้ biker มา biker เจ็ดรุ่นมันมาแบบเสยตุ้ยอ่ะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูเลิกแต่จบแล้ว
ด่านอยู่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เจ็ดโอ้เขียว
เดี๋ยวก่อนดันตูดหน่อยทุกคน
โอเค เฮ้ยช่วย biker ก่อนเอาไอ้เหี้ยล่วงเดี๋ยวแป๊บนึง
คิวกูว่ามึงลงเหรอคิว
กูดันแล้ว
ดันตัวแล้วพี่อีกนิดพี่
ได้
คิวถอยยังขวา
ไอ้คิวอยากว่า
ไอ้เหี้ยคิวแม่งเหี้ยสัตว์อ่ะ
จบแล้ว ด่านมันก็ไม่ได้ว่ายากก็เว้ยวะ โอ้ย เอาเลย เอา
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่เพราะ
สวัสดีครับ
คนอยู่ไหน
ดู ไททัน เฮ้ยมันคือไอ้คิวดูดิเอา
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงกลับแล้ว ตายตาย
ชัดเลยเอา กูว่าวันนี้ก็ไม่ได้เข้าหรอก เอาโอ้โต เฮ้ยเจ็ดรุ่น
ใจอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห เจ็ดรุ่น โอ้โหแม่งโชว์นิ้วขาด้วยเจ็ดรุ่นดูมึงจะไปเวฟต่อไปยังไง ฮะเจ็ดรุ่นมันไปได้ว่ะ
อะไรวะ
408
พิกัด
โอ้โหเจ็ดรุ่น
178
พ่อไป อย่าเบรกดิว่าคิวใจหน่อยดิผู้จัดการไม่เคยสอนให้เบรกได้ไง
เนี่ยไม่เบรก ล้อครับยกล้อ
ได้นะเอ้ยแข่งกันดีกว่าว่ะ
ยกล้อแล้วยกล้อ
เอา1 2 3ยกหน้าด้วย เจ็ดรุ่นมันต้องไปแบบนักซิ่งว่ะ โอ้ย เอาตกน้ำ เส้นชัยมันง่ายเกินไปว่ะ
วะ
เราต้องหาที่ยังเฮ้ยคิวทางนี้คิวนี่
ไป
วู้ เฮ้ยอันดับหนึ่งไว้พวกกากทั้งหลาย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว อยู่ที่ไข่มันอยู่ที่ไข่
มันอยู่ที่ใจว่ะพวกกากทั้งหลาย
อยู่ที่ไข่
กูจะรุ่นมันน้ำหมา
รู้ด้วย
น้ำหมาฮะ ไม่ให้ดูตูดไม่ให้ดูตูดได้ดีๆเอาเจ็ดรุ่นเอา
มันอยู่ที่ไข่
มันอยู่ที่
คิวแม่ง
ไปแล้วไปแล้ว
มึงชนไปได้ยัง้
เย ย
จบแล้ว
ใครเอา
บุรุษหลงยุค เดี๋ยวขับแบบสวยตุยเนี่ย
เย็นไม่เห็นจบวะ ไม่เห็นจบวะ
ยังไม่เช็คพอยต์ไม่หมดเลย
กาก